อ่ะ ก็กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่ง วันนี้ก็เจ้าคุณปู่ก็ มาช่วยหัวหน้าจุรุย หัวหน้าจุรุยก็กำลังสั่งงานครับ อ่ะ มาดูเจ้า PC 200กันบ้างทุกคน หลังจาก จอดอยู่ในบริษัทไว้ 2-3 เดือน วันนี้ก็ได้คนขับมาใหม่ครับ ก็ฝีมืออยู่เหมือนกัน เพราะงานไม่ทันครับ ก็ต้องเอาเจ้าคุณปู่มาช่วยละงานนี้ เจ้าคุณปู่นี่ก็ไม่ได้ตักดินใส่รถหกล้อนะครับผม ก็มายืนตักดินตรงเนี้ยเพื่อจะทำการ slope ตักดินตรงนี้เพื่อจะทำให้หัวหน้าจุลุยเอารถ เข้ามาดึง slope ได้ง่ายๆนะครับผมต้องเอามาตักเบี่ยงออก ถ้าคันเดียวนี่หัวหน้าจุลุยไม่ทันแน่นอนครับกำหนด19วัน นี่ครับ ก็หลังจากจอดในบริษัทไว้ 2-3 เดือนวันนี้ก็พาเจ้าคุณปู่มายืดเส้นยืดสายหน่อย <laughs> เจ้า PC 200 รุ่น 3 เฮียเขาว่าอย่างนั้นนะ เนี่ยครับก็มาดึง slope ตรงนี้แหละเฮ้ยมาดึง ตักดินเวียงออก ตรงนี้แหละพี่น้องโอ้แดดร้อนว่ะ เพราะมันต้องดึง3รอบเห็นหัวหน้าจะโรยว่าอย่างนั้นนะครับผม ได้เจ้าคุณปู่มาช่วยนี่ก็ จะเร็วหน่อยครับหัวหน้าจุลุยก็ได้ไม่ต้องมาเสียเวลามาดึง มาตักดินตรงนี้เวียงออกอีกรอบนึง แต่ตอนนี้หัวหน้าจุลุยก็ตักดินตรงนั้นใส่รถหกล้อไปส่วนเจ้าคุณปู่ก็ตักดินเวียงออก มันจะได้ไวครับ เจ้า KOMATSU PC 200-3อ่ะนี่ครับมาตักดินตรงนี้แหละเวียงออก เป็น control ยาวครับพี่น้อง นี่ครับ คุณปู่ลองแอดเลยเจอดินแข็งงานเนี่ย นี่ครับคุณปู่เจอดินแข็งร้องเลย ชั้นลูกลังนะครับนี่ตรงนี้ครับ ลูกลังเยอะมากบ่อลูกนี้ เจ้าฟันปีศาจนี่ก็ใกล้จะหมดแล้วครับเจ้าคุณปู่ นี่ครับชั้นลูกลังครับ ลูกลังสวยๆเลย แหมถ้าเป็นบ่อธรรมดานี่ ก็ จะเฮียจะสั่งให้ไปวิ่งสต็อกแล้วแต่นี้เป็นงานหลวงครับ นี่ร้องเลยเจ้าคุณปู่ ร้องแอดเลยงานเนี้ยเจอดินแข็งอ่ะ นี่ครับตักดินเวียงออก เพื่อหัวหน้าจรวยจะได้มายืนดึง slope ดึง slope เสร็จหัวหน้าจรวยก็ต้องตักดินพวกนี้ครับที่ตักดินเวียงออกก็ต้องเอามากบไว้เหมือนเดิมครับ ทำงาน3 รอบอ่ะ ร้องมีร้อง นี่ครับดึงดินเหวี่ยงออกไว้ให้หัวหน้าโจโรย บุงกี่5ฟันครับ เจ้า KOMATSU หรือโคมัสึ มาปะทะกับเจ้าแคทครับ320 DGC หัวหน้าโจโรย เราก็จะอัปเดตหน้างานหัวหน้าโจโรยเรื่อยๆครับเนื่องจากออกจากหมู่บ้านไม่ได้ โอเคครับคลิปนี้ก็พามาดูเจ้าคุณปู่นะครับผมทำงานวันแรก ลองเลยครับ งานนี้ โอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ